สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อหลอนะครับวันนี้เราจะพามาดูวัวทำการชนในรอบวันที่11มิถุนายนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเจ้าของวัวนะครับวัวก็มีความสมความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับน้องวัวตัวที่สมาชิกแค่อยู่ที่หน้าจอนี่ก็เป็นคู่เอกพิเศษอีกคู่หนึ่งของวันที่11คู่ที่สามนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทไม่รวมเสมอหนอนนะครับสวัสดีครับนายว่าสวัสดีครับพี่เป้าผมมาทีมงานสายหัวชนนะครับชื่ออะไรมั้งแนะนำตัวรู้จักไหมครับ
สวัสดีครับ จึกลิ้นครับ
ครับผมนายว่าชื่ออะไรครับ
ชีวิตครับ
ครับผมอยู่ไข่โคนะครับ
เพชรเจมงคลครับ
ขายโคเป็นชัยมงคลนะครับน้องวันนี้ชื่ออะไรครับผม
ชื่อแดงเด่นโจกทวีคุณครับ
ครับผมหรือว่าจุดเพชรนะครับน้องข้ออายุกี่ปีครับ
กับ เจ็ดปีครับ
เจ็ดปีนะครับไปรู้ฉายาได้พอจำได้ไหมครับ
ไม่ครับ
ไม่ได้นะครับ น้องก็พากันชมเลยกี่ครั้งครับ
สองครั้งครับ
สองครั้งครั้งล่าสุดน้ำได้มาครับ
นะชนะก็เกมครับ
ก็แก้วมากี่นาทีครับ
ประมาณห้าหกนาทีได้ครับ
ห้าหกนาทีได้นะครับติดครูรอบนี้จุดเพชรวางไว้กี่นาทีครับ
ยี่สิบนาทีครับ
ยี่สิบนาทีวิชาทางชนเป็นไงนะว่าเปิดเผยได้ไหม
เรื่อยๆ
ชน
เหมือนกับรถ
เลยๆ รอบที่แล้วนะแต่คลาสสิกนะครับพายุคนกี่วันแล้วครับ
ครับ
อ่า
อาทิตย์ได้ครับ
อาทิตย์หนึ่งได้แล้วนะความอายุที่ผ่านมาสะดวกสบายดีนะครับ
กับ
เจ็ดครูรอบนี้กินยากินน้ำสมบูรณ์นี่ครับ
สมบูรณ์ดีครับ
ดนหลายกี่เล็กนะพี่ดนหลายไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยจำควันนะครับผมเดินนั่นกิโลครับพี่เเจ็ดแปดโลนะครับ
ครับ เจ็ดเป็นด้วยครับ
ตอนนี้เริ่มเบาเริ่มพ้นยังครับ
เริ่มพ้นแล้วครับ
ยาที่ให้เองโดยเช้าทีมงานของไม้ครับ
ห้าเองครับ
ให้เองเป็นรักนะครับเราที่เมืองชนตอนนี้ในสายตาของไหนว่าแล้วก็ของพี่บ้าว่าน้องก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับจุดเพชร
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมผิวพร้อมแทงพร้อมมันทานแล้วนะครับ
ครับ
อยากกันไหนว่าแล้วก็พี่บ้าพาถึงเอฟซีผู้ติดตามของโคแดงโคแดงเด่นโชคสอ่าโชคทวีคูณหรือว่าจุดเพชรหลมนี่นะครับ
ก็มาเยียดจุดเป็ดกันครับ
ครับผมให้น้องข้อเบี้ยวชัยชนะขายนะแต่ว่าฟ้าถึงเอฟซีทางวันเลยครับ
ครับ
FC จุดเพชรครับบาเจียจุดเพชรกันนะครับ
ครับผม
สี่สิบเอ็ดหูซ้ำครับ
ครับผมมีคำมาในชมแน่นอนแต่ว่านะ
ครับ
ไม่เจ็บไม่ขายไม่มีท่อนนะครับ
ครับ
ครับผมยังให้สมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจครับโคแดงโคแดงเด่นโชคทวีคู่เรือจุดเพชรนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคบันบ่อหลอนะครับคู่นี้ทำการชนในวันที่ 11 มิถุนายนนะครับเป็นคู่ที่ส่งอ้าวขอโทษนะครับเป็นคู่ที่สามในรายการนะครับ เจอกับโคแดงงามลีลาเทพเแสนกลนะครับทำการชน1ล้าน1แสนบาทไม่รวมเสมอน้องจะได้เป็นคู่เองนะครับยังไงผมค่อยไหนว่าแล้วก็พี่เบ้าแล้วครับแล้วก็เจ้าจุดเพชรเอาเบี้ยเอาชัยชนะเอาเงินโลงเงินล้านแล้วขายนะครับ
ครับ
ขอบคุณมาที่สัมภาษณ์ข้อมูลแต่ว่าขอบคุณมาครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีนะครับสวัสดีสวัสดีนะครับวันนี้อยู่กันที่สนามกีฬาชนโคบ้านบ่อล้อนะครับวันนี้เราจะมาดูวัวที่ทำการชนในรอบวันที่13มิถุนายนนี้นะครับเดี๋ยวจะมาคุยเจ้าของวัวนะครับว่าวัวเขามีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์กว่าซึ่งวัวชนนี่ครับน้องวัวตัวที่สมศรีเค้นอยู่นี้ก็เป็นคู่เอกอีกคู่หนึ่งในใบโปรแกรมนะครับสวัสดีครับแต่ว่า
สวัสดีครับ
ผมมาจากทีมงานไทยวัวชนนะครับแต่ว่าอ่าชื่อได้ชื่อนำตัวรู้จักนะครับ
สีเดียครับ
ชื่อบาเดียนะครับอยู่ใครคนนะครับ
ตุงแจ้งเดือนครับ
ตุงแสงเดือนนะครับน้องวัวตัวนี้ชื่ออะไรครับ
แดงงามลีลาเทพครับ
แดงงามลีลาเทพนะครับ
ครับ
ครับผมหรือว่าเจ้าแซนกลนะครับ
ครับผม
ชนในวันที่11มิถุนายนนี้นะครับครับผมอ่าน้องวัวตัวนี้อายุกี่ปีกันนะว่า
ครับ ประมาณหกปีครับ
หกปีนะครับเป็นหลงทายาทได้พอจำได้ไหมครับ
ไม่จับกันครับ
ไม่ทราบนะครับน้องเขาพากันชมอะไรกี่ครั้งครับ
ครับ สี่กังครับ
สี่ครั้งครั้งล่าสุดหนาวได้มาครับ
เปที่นี่ครับ
แต่ไม่ทีนี้มานะครับรอบนี้น้องเขาแก่ตัวไหมนะครับ
ครับ
ติดครูรอบนี้นะว่าวางน้องไว้กี่นาทีครับ
ยี่ห้าที่ครับ
ยี่ห้านาทีวิชานางชนน้องก็เป็นไงครับ
จุนปืนปืนครับ
ชนพื้นพื้นสไตล์คลาสสิกนะ
ครับ
ครับผมทุกครูรอบนี้น้องกินยากินน้ำสมบูรณ์ไหมครับ
สมบูรณ์ครับ
ดอนไหลเกเรนะครับถ้ากันรอบนี้
ไม่ไม่ไม่ครับ
ไม่ดอนไม่ไหลใช้ดีนะครับหรือว่าพาน้องได้ประมาณวันกิโลครับ
ครับ ประมาณสี่โล
สี่โลนะครับ ตอนนี้เริ่มเบาเริ่มพ้นยังครับ
ครับ เริ่มนะครับ
เริ่มลงหลายยานี่หรือว่าให้เองหรือเช้าทีมงานออกมาให้ครับ
ห้าเองครับ
ให้เองเป็นรักนะครับเราถึงวันชนตอนนี้ในสายตาของเราว่าน้องก็มีความสดความพร้อมความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมหิวผมแทงผมมาถานะครับ
ครับผม
อยากให้รู้ว่าภาคซิงเอฟซีไปตามของโคแดงงามลีลาเทพเจ้าเส้นก้อนลมนี้หน่อยครับ
ควักพี่น้องแจ้เส้นกุ้นกันครับ
ครับผม
วันที่ที่เอ็ดนี้ครับ
ครับให้น้องข้อเบี้ยวชัยชนะเอาเงินโลเงินล้านลบขายนะครับ
ครับ
ครับผมยังให้ชมชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์เป็นกำลังใจให้ครับโคแดงงามลีลาเทพหรือว่าเจ้าเส้นก้อนนะครับได้ที่สนามกีฬาชนโคอ่าบอลหลอนะครับคู่นี้ทำการชนในวันพุธที่ 11 มิถุนายนนะครับเป็นคู่ที่สามในรายการนะครับ เจอกับโคแดงงามเทพลีลาหรือว่าเจ้าเอาเจอกับโคแดงเด่นโชคทวีคูณหรือว่าจุดเพชรนะครับคู่นี้ทำการชน1ล้าน1แสนบาทไม่รวมเสมอหนอนะครับยังไงผมขอให้พี่บ้านแล้วก็เจ้าเส้นก้อนเอาเบี้ยวชัยชนะเอาเงินโลเงินล้านลบขายนะครับพี่
ครับ ครับผม
ขอบคุณหมาเสียสมัยขอบคุณขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ